การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์ทิวทัศน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกร ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2564 เดือนแห่งความรักนี้นะครับ ท่านที่เกิดในราศีมังกรขอให้ท่านอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนา เราจะทำการสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ จากนั้นเราจะทำการหยิบไพ่เลือกไพ่ขึ้นมา 12 ใบ 12 ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งตามจักรราศีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบเรียบร้อยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไปของผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับ เน้นราศีเป็นหลัก สำหรับท่านที่เกิดราศีมังกร คือ คนที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 13 กุมภาพันธ์นะครับ เรื่องของการงานการเงินธุรกิจสุขภาพความรัก การค้าการขายเป็นอย่างไรนะครับ หากคุณชื่นชอบ อยากจะรับฟังคำพยากรณ์แบบส่วนตัวเจาะลึกเป็นดวงชะตาของท่านเองนะครับ ก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่ LINE แอดของ ช่องนี้นะครับ รายละเอียดอยู่ที่หน้าปกของคลิปและอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เรามาดู ไพ่ตัวตนของ ชาวราศีมังกรนะครับ ก่อนอื่นครับชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีลักษณะแบบไหนยังไงมาดูนะครับ ด้วยความที่ว่า เป็นคนธาตุดินนะครับและเป็นแม่ธาตุ ดังนั้น ชาวราศีมังกรจะเป็นคนที่หนักแน่นนะครับมีความใจเย็นนะครับแต่ว่าถ้าโมโหก็จะไม่มีใครฉุดอยู่ได้เลยนะครับมีความใจร้อนยังไง มีความไม่พอใจไม่ชอบอะไรก็จะแสดงออกไปอย่างนั้นนะครับแต่ในบางทีเองก็มีการเก็บความรู้สึกเป็นอย่างมากนะครับ ไม่มีใครที่จะล่วงรู้ความรู้สึกได้เลยถ้ามีความรู้สึกว่าไม่พอใจอีกแบบหนึ่งก็จะเก็บความรู้สึกเงียบเหมือนกันนะครับ ทีนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ใจร้อนต่างๆนะแล้วก็รวมถึงเป็นคนที่ชอบเสี่ยงทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ชอบอะไรที่ท้าทายงานท้าทายชาวมังกรชาวราศีมังกรเขาจะทำได้ดีนะครับหรือว่างานที่คนอื่นเขาไม่ทำราศีมังกรสามารถทำได้ออกมาเป็นอย่างดีนะครับรวมถึงชาวราศีมังกรหลายๆคนเป็นคนที่มีความเก่งอยู่ในตัวมีความรู้ความสามารถเฉพาะตัวหลายๆคนทำแบบชาวราศีมังกรไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ให้ลดความใจร้อนลงก็จะดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ หน้าไพ่นะครับในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้นะครับช่วงเดือนแรกวันที่1ถึง15กุมภาพันธ์เป็นอย่างไรนะครับ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่า คุณได้ไพ่ The Chariot นั่นหมายความว่าช่วงนี้ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับคุณจะได้ประสบพบเจอกับงานต่างๆที่ต้องใช้ความอดทนนะครับงานที่ต้องใช้ความเป็นระเบียบความมีวินัยในตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดระเบียบความคิดต่างๆจัดลำดับความสำคัญของงานนะครับบางทีงานเข้ามาถาโถมเข้ามาแต่คุณก็พร้อมที่จะลงมือสู้แล้วก็ เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆการงานสำเร็จนะครับรวมถึงมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเหมือนกันมาจากความรู้มาจากความอดทนวิริยะอุตสาหะของคุณเป็นสไตล์ไม่ ค่อยชอบเลียนายไม่ค่อยชอบเข้าหาเจ้านายในหลายๆคนที่ทำงานที่รับเงินเดือนหรือว่าเป็นองค์กรที่มีเจ้านายหลายคนหลายหลายระดับนะครับคุณเป็นประเภทที่ว่าชอบทำงานอยู่เบื้องหลังไม่ช่วยชอบประจบประแจงเอาใจใครนะครับและก็จะสำเร็จด้วยนะครับได้ งานที่คุณทำอยู่อะไรต่างๆที่คุณกำลังจับอยู่ในขณะนี้นะครับมีเกณฑ์ที่สำเร็จแล้วก็ ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ เจ้านาย มีความพออกพอใจนะครับแล้วตัวคุณเองก็จะได้มีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะรวมถึงใครที่อยู่ในวัยศึกษาอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ศึกษาต่ออาจจะเป็นต่างประเทศที่ ต้องดูเหตุการณ์อีกทีนึงว่าเป็นยังไงแต่มีเกณฑ์ที่ได้ศึกษาในระดับสูงขึ้นนะครับ มาดูเรื่องของกิจการการงานของคุณนะครับชาวราศีมังกร เป็นในลักษณะของ งานที่ทำอยู่นั้นนะครับมี การสำเร็จลุล่วงมาในระดับหนึ่งนะครับหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ สามารถที่จะสร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองนะครับ มีอำนาจวาสนามีบริวารนะครับรวมถึงถ้าคุณเป็นผู้ชายนะก็มีเกณฑ์นารีอุปถัมภ์นะครับเจ้านายคุณเป็นลักษณะเป็นผู้หญิงที่มีฐานะมีอันจะกินนะเข้าข่ายเศรษฐีนีนะแล้วก็ลักษณะการแต่งตัวของเธอชอบการแต่งตัวที่หรูหรา เสื้อผ้าที่แบบใส่แล้วเบาสบายอะไรประมาณนี้นะมา support คุณเรื่องของการงานการเงินอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับรวมถึง กิจการการงานของคุณที่จะได้ทำในช่วงนี้เป็นในลักษณะของการที่ต้องใช้ความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็เป็นการจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการ ที่จะได้ทำงานแต่ว่าคุณก็ต้องได้ฝ่าฟันกับงานที่คุณจะต้องได้ทำในช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของการงานที่โดดเด่นเข้ามานะครับในช่วงนี้จะได้รับหน้าที่ได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรต่างๆในช่วงนี้ซึ่งต้องใช้ความอดทนนะครับใช้ความวิริยะอุตสาหะแล้วก็อาจจะต้องมีการวางแผนนิดนึงเรื่องของการทำงานให้ละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึง มีเกณฑ์ที่งานที่คุณทำอยู่เนี่ยมีข่าวดีเรื่องของการเงินเข้ามาอาจจะเป็นงานที่ทำแล้วได้รายได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งช่องทางนะครับแล้วก็ต่อยอดไปสู่ความมั่งคั่งในอนาคตนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ของครอบครัวของคุณที่มีฐานะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีเรื่องของงานเข้ามาแล้วก็การ เงินการทองดีขึ้นนะครับ รวมถึง งานที่คุณทำอยู่ในช่วงนี้อาจจะ มีการวิตกกังวลว่ารายได้ที่จะทำงานนั้นๆอยู่เนี่ยนะครับมีรายได้จะเพียงพอหรือไม่นะครับก็มีความค่อนข้างที่จะมีความเครียดอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องของการงาน ว่าอยากจะทำให้มันลงตัวแล้วก็ได้รายได้ที่ สมเหตุสมผลหรือว่า ตามที่คุณพึงพอใจนะครับก็ขอให้ใช้ความอดทนนะครับแล้วก็ระมัดระวังรอบคอบในการทำงาน เชื่อว่าผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับอาจจะ มีความเครียดว่ารายจ่ายเยอะนะช่วงนี้นะครับต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไร นะถ้างั้นมาดูเรื่องของ รายรับกันเลยนะครับ รายรับมองว่ามีชาวราศีมังกรเนี่ยบางท่านมีรายได้ที่ น่าพอใจนะครับมี10เหรียญเลยทีเดียวถือว่ามั่งคั่งร่ำรวยเลยทีเดียวสำหรับบางคนหลายๆคนนะครับ งานที่ทำอยู่ในช่วงนี้นำมาซึ่งรายรับของคุณอาจจะเป็นรายรับหลายทางนะครับหลายช่องทางแล้วก็รวมถึง มีความ สุขในครอบครัวเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะทำหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะรวมถึง มีเกณฑ์ที่ได้เป็นเจ้าของกิจการต่างๆด้วยนะครับได้อยู่กับครอบครัวมีความสุขนะแต่ว่ารายจ่ายของคุณอาจจะมองว่าเป็นการจ่ายไปเพื่อ ทำให้งานนั้น สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะครับอาจจะต้องมีการลงทุนเรื่องของธุรกิจหรือว่าการงานการค้าต่างๆนะครับก็ให้ระมัดระวังรอบคอบนะ ในส่วนของ คนโสดนะครับคนโสด เป็นในลักษณะของความไม่สมหวังในเรื่องความรักมาก่อนหน้านี้นะครับก็ขอให้คุณเปิดใจก้าวข้ามไปนะครับแล้วก็รวมถึงใครที่ ทำงานอยู่ในช่วงนี้อาจจะต้องโฟกัสเนาะ โฟกัสเรื่องงานก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องของความรักซะส่วนใหญ่นะครับเป็นลักษณะนี้นะแล้วก็รวมถึงการลงทุนด้วยนะครับขอเตือนว่า เป็นตำแหน่งเดียวกันกับการลงทุนด้วยนะครับเรื่องของแฟนคนที่โสดนะคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับเป็นเรื่องของการ ลงทุนนี้ช่วงนี้อาจจะต้องพักไว้ก่อนนะครับไม่ต้อง อาจจะยัง ไม่ลงทุนเพิ่มเติมอะไรนะครับต้องดูเหตุการณ์อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าโชคลาภมีโดดเด่นเรื่องของการเงินเข้ามาไม่แน่ว่าอาจจะงานที่ทำอยู่นั่นแหละนะครับหรือว่ามีคนที่มีลู่ทางให้ได้ทำงานที่ไม่ได้ เป็นการลงทุนด้านเงินด้านทองนะครับเป็นอาจจะเป็นเรื่องของแรงมากกว่าหรือว่าสติปัญญาความรู้ความสามารถทำเพิ่มเติมแล้วได้เงินทองเข้ามาเป็นเรื่องลักษณะนี้นะครับส่วนคนโสดก็โฟกัสเรื่องงาน ไปนะครับอาจจะ มีความเครียดบ้างเรื่องของไม่มีกำลังใจในการทำงานหรือว่าไม่มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่างๆก็ขอให้ มีสติแล้วก็รอบคอบขอให้เปิดใจนะครับจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงหลังจากนี้ไปผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปนะครับคนโสดสนิทนะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับคนที่มีคู่อยู่กินกันแบบเปิดเผยหรืออยู่กันแบบฉันสามีภรรยาแล้วนะครับ มองว่าคู่ของคุณเองเนี่ย จะนำมาซึ่งการเงินการทองที่ดีมั่งคั่งร่ำรวยเข้าขั้นเป็น เศรษฐีผู้มีอันจะกินนะครับหรือตัวคุณเองนั่นแหละนะครับเป็นคนที่ อาจจะเกื้อหนุนกันทำให้การเงินการทองดีขึ้นนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะได้เป็นเจ้าของกิจการนะครับหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการเงินการทองจะดีมากเลยช่วงนี้นะครับงานธุรกิจที่เกี่ยวกับ เงินเงินทองทองอ่ะถือว่าเป็นบริหารการเงินก้อนใหญ่นะครับ ต่อมา ในลักษณะของการเดินทางนะครับ การเดินทางระยะใกล้เนี่ยอาจจะเป็นการเดินทางไปทำงานทั่วๆไปปกตินะครับเป็นในลักษณะของเดินทางไปแล้วไปพบเจอลู่ทางการทำงานหรือว่าธุรกิจช่องทางการทำเงินหลากหลายช่องทางนะครับก็ขอให้ หรือว่ามีหลากหลายโปรเจกต์นะครับไปทำงานหรือว่าไปพบปะลูกค้าอะไรเงี้ยครับมีหลากหลายโปรเจกต์หรือว่าหลากหลายลู่ทางที่จะได้เงินได้ทองเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าลู่ทางในการได้งานได้การนะครับ หรือว่าคนที่กำลังรองานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีงานเข้ามาจากการที่เราได้ออกไปพบปะผู้คนออกไปข้างนอกนะครับก็จะไปพบ ลู่ทางใครที่รองานอยู่ก็จะได้นะมีหลายช่องทางให้เราเลือกเลยทีเดียวก็ขอให้เลือกอย่างมีสติรอบคอบแล้วก็งานไหนที่มีความเป็นไปได้มีความ มั่นคงก็เลือกไว้ก่อนนะครับหรือว่าสิ่งไหนที่ถูกใจนะสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้ในช่วงนี้ใครที่รองานอยู่ ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับ มองว่าเดินทางไปแล้ว อาจจะทำงานปกตินี่แหละนะครับ มีเรื่องราวดีเกิดขึ้นนะครับ มีคนที่หยิบยื่นเรื่องของโปรเจกต์อะไรบางอย่างเรื่องของการงานเข้ามานะครับ เพราะว่ามีเด่นชัดนะ แล้วก็การเดินทางไกลก็ให้ระมัดระวังรอบคอบให้วางแผนดีๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเป็นห่วง น่าเป็นห่วงนะ แล้วก็มาดูเรื่องของอุปสรรคในการทำงานนะครับ มองว่าอุปสรรคนั้น มีน้อยกว่าความสำเร็จนะครับ อาจจะมีผู้ที่หยิบยื่นเรื่องของงานให้คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ หรือได้รับโปรเจกต์ให้ทำอะไรที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ให้ทำงานอะไรบางอย่างที่คุณนั้นมีความรู้ความสามารถ แล้วก็คุณจะได้เป็นแบบเป็นโปรเจกต์ที่เปิดตัวคุณ หรือว่าเป็นงานที่เป็นคุณทำแล้วสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงต่อยอดไปสู่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเรื่องงานนะครับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนิดนึงนะครับ บางทีคำพูดของคุณอาจจะพูดออกมาด้วยความจริงใจ แต่ว่าคนที่ฟังนั้นเขาอาจจะไม่ชอบนะครับ เขาอาจจะรับไม่ได้กับการพูดตรงของคุณนะครับ บางทีผู้ใหญ่ที่ สอดแนมดูพฤติกรรมของเราอยู่เนี่ย สังคมเราเป็นสไตล์นี้นะ ถ้าแบบพูดไม่เข้าหูผู้ใหญ่ที่เขามีอำนาจมากกว่าเรา เขาก็จะข่มเราได้กดเราไว้ไม่ให้เรา ก้าวหน้าขึ้นมานะครับ ก็ให้อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่เนาะในช่วงนี้นะครับลดความทิฐิลดความทรนงใน ศักดิ์ศรีหยิ่งในศักดิ์ศรีของเราลงบ้างนะครับ ก็จะดีนะ ภาพรวมมันก็จะออกมาดี แล้วก็ที่แน่ๆนะครับ คุณจะมีเกณฑ์ เพศตรงข้ามนะครับ มาอุปถัมภ์คุณเรื่องของการงานการเงินด้วยในช่วงนี้นะครับ และขอเตือนเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ ทำงานอยู่หนักเนาะอาจจะมีการนั่งนานๆ อาจจะปวดหลังปวดกระดูกนะครับ แล้วก็รวมถึง เรื่องของหัวใจด้วยนะ บางคนอาจจะ มีภาวะของหัวใจ ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ มีอะไรผิดปกติก็รีบไปพบคุณหมอนะครับ ภาพรวมไม่น่ามีอะไรน่าวิตกกังวล แล้วก็มีเรื่องนิดนึงเรื่องของเท้าด้วยนะครับ เรื่องเท้าอาจจะเดินเยอะเดินนานปวดเท้าอุ้งเท้าต่างๆ อาจจะปวดเมื่อยนะครับ ก็หาเวลาไปพักผ่อน อาจจะไปนวด คลายเครียดนะครับ แต่ว่าเขาดูเหตุการณ์ทีนึงว่าสามารถที่จะไปได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ อยู่ที่บ้านแบบสำราญได้นะครับ อาจจะให้คนใกล้ชิดช่วยดูแลก็ได้นะครับ ภาพรวมนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2564 สำหรับวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของปลายเดือนเป็นอย่างไรติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่รับฟังอยู่ตอนนี้นะครับ รับชมอยู่ในตอนนี้ก็บอกไว้ก่อนว่านี่เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีมังกรนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใด หากคุณรับฟังแล้วชื่นชอบก็สามารถที่จะ รับฟังคำพยากรณ์แบบส่วนตัวเจาะลึกได้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่ LINE แอดนะครับ มีรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนี้และอยู่ที่หน้าปกของช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ชาวราศีมังกรทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็ขอให้ใครที่กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามนะครับ ก็ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จด้านของความรักนะครับ ใครที่โสดอยู่ก็ลองเปิดใจนะครับ ลองก้าวไปข้างหน้านะครับ ชีวิตเราต้อง move on นะครับ ก็ให้ประสบความสำเร็จเรื่องของความรักทุกคนสำหรับใครที่โสดอยู่ ส่วนใครที่มีความรักอยู่แล้วก็ขอให้สมหวังแล้วก็มีความสุขยิ่งๆขึ้นไป มีเงินมีทองใช้กันมากๆนะครับ อย่าลืม ติดตามกันด้วย เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ